ขันธ์ห้าในคติธรรมก็เป็น เบญจขันธาตุก็คือแทนตัวของเราเอง เมื่อเราฝากตัวเป็นศิษย์ของพระแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเราก็จะถวายขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือตัวแทนของเบญจขันธาตุของเรา นะเมื่อถวายขันธ์ห้าแล้วเราต้องตั้งขันธ์แปด ถวายครูบาอาจารย์ ขันธ์แปดก็คือ เป็นขันธ์ศีล ที่ครูบาอาจารย์ท่านถืออุโบสถศีลหรือเป็นนัยยะแห่งธรรมก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะ มรรคมีองค์แปดนะเพราะนั้นขันธ์ห้าขันธ์แปดเนี้ย นะเป็นการ ถวายนะ ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ ตั้งรับท่านก็แบ่งให้เรา นะร่ำเรียนศึกษาหาความรู้ ที่เราอยากจะ เรียนในศาสตร์นั้นๆครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าอ้าว อ่าเองแต่งขันธ์ห้ามานะ แล้วก็แต่งขันธ์แปดมาด้วยนะขันธ์ห้านั่นคือตัวแทนของเรา ส่วนขันธ์แปดนั้นเราถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีขันธ์เช่นละว่าหลังจากเราตั้งขันธ์ห้าขันธ์แปดแล้วเนี่ยเราศึกษาอีกเราอยากเรียนศาสตร์พระเวทหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีขันธ์เฉพาะขึ้นมาอีกเช่นขันธ์สามสิบสอง สามสิบหกอย่างเงี้ยนะก็สุดแล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะเมตตาว่าให้เราตั้งขันธ์อะไรรับ ในช่วงที่เราศึกษาร่ำเรียนจากท่านเจริญพร